สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ สามสิบ เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับก็มาดูผลฮานอยพิเศษ ผลออกสาม สาม หก สอง เก้า ชุดวินก็มีเนาะนะครับ หกสามแต่ว่า มันไปอยู่ข้างหน้าเนี่ย ออกเบิ้ลด้วยนะครับส่วนเลขหก เลขสี่ไม่เข้าเนาะตัวที่ผมเน้นให้เข้าที่เลขหกวิ่งลูดนะครับ หน่อยพิเศษเข้าที่หกวิ่งลูดนะครับ จับไปที่หกสามมันออกเบิ้ลหกหก แนวทางของผมผมก็พูดนะครับ ว่าใครนะครับที่ชอบหรือว่าใช้เลขเบิ้ลนะครับให้เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ แต่ว่าฮานอยผมก็จับเบิ้ลไว้ให้นะครับมีแปดแปดสี่สี่นะครับไม่เข้าเนาะ แปดแปดสี่สี่ ต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติก็ผลออก แปดหนึ่งเก้า สามศูนย์ สามศูนย์มันเพิ่งออกไป วันที่ยี่สิบเก้าเนาะนะครับวันนี้กลับย้อนมาออกใหม่อีกนะครับ เว้นหลบไปแค่งวดเดียวนะครับก็เอาตัวเก่ามาออกนะครับ ส่วนเลขแปดตัวเน้นก็เข้าเนาะนะครับแต่ว่า มันไปวิ่งอย่างเดียวนะครับในตำแหน่งวิ่ง ส่วนถ้าผมเน้นให้เลขหกก็ระวังเลขเก้านะครับแต่ว่าใครใช้เลขหก แล้วก็จะเข้าที่เลขเก้า ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับแนวทางก็ถือว่า ผมก็ไม่อยากจะเพิ่มเติมตัวเลขนะครับพอเพิ่มเติมตัวเลขมันจะเยอะนะครับ ก็ถือว่าเข้าเลขแปดวิ่งอย่างเดียวนะครับสำหรับฮานอยปกติ ส่วน vip นะครับ vip จุดวิน จุดวินเข้าเนาะนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับส่วนวิ่งลูดนะครับวิ่งลูดมาทั้งสองตัวเลย มาทั้งหนึ่งมาทั้งเจ็ด ก็ถือว่าชดเชยกันได้เนาะนะครับพิเศษก็เข้าที่หกนะครับส่วนตัวนี้ vip ก็เข้าทั้งหนึ่งและเจ็ด แต่มันมาหลุด ลูดตัวเดียวก็คือ ฮานอยปกตินะครับเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เข้าที่ หนึ่งกับเจ็ดใครวิ่งลูดก็เข้าสองตัวแต่ว่าถ้าใครจับคู่เลขเด่นมาด้วยกันนะครับมันจะเข้าที่หนึ่งเจ็ด แต่ผมไม่ได้จับเลขเด่นเนาะก็จับที่เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ไม่มามาเจ็ดหนึ่งเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ครับมาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวมสามหน่อยนะครับก็มีพิเศษปกติ vip นะครับหรือว่าใครนำไปวิ่งไปโลดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะวันนี้ก็ เข้าที่จิต นะครับเข้าที่จิตอย่างเดียว ข้างบนออกสาม สาม สี่ แปด สี่ ส่วนกาชาดหลุดนะครับกาชาดหลุด กาชาดหลุดหมดเลยนะครับ ก็มาดูสามนอยเนาะพิเศษปกติ vip มีไหมครับ ก็ พิเศษหลุดนะครับแต้มรวมไม่เข้านะครับสี่กับแปด ส่วนฮานอยปกติ ปกติก็เข้าที่ เลขแปดเนาะเนี่ยมันก็เข้าเหมือนกันแต่ว่า มันเข้าเข้าวิ่ง นะครับเข้าวิ่ง เข้าเลขแปดวิ่งอย่างเดียวไม่เข้าลูกนะครับ ส่วน vip แปดกับสี่มีไหมไม่มีนะครับ vip หลุด อันนี้แต้มแต้มรวมผมหลุดหมดเลยเนาะนะครับเข้าวิ่งอย่างเดียวไม่เข้าลูดเลยนะครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวิน ก็มีหกหก สองเก้าไม่มีเนาะ หนึ่งเก้าก็มีแค่หนึ่งกับหก หกกับหัวมันมีแปดกับหนึ่งแต่ว่า มัน <coughs> ไม่มีเลขเก้านะครับ ส่วน vip นะครับก็ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง วันนี้เข้า vip อย่างเดียวเหมือนกัน กับวันนี้ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับแนวทางเลขเด่นวิ่งโลดหลุดนะครับ แต้มรวมขอไปกับแต้มรวม นะครับหลุด เข้าเลขแปดวิ่งตัวเดียวก็คือฮานอยปกติ ก็เสียดายไม่เข้าสามตัวเนาะนะครับมันเข้าที่แปด เข้าที่เลขหก แปดหนึ่งก็มีแล้วนะครับ ครับหลุดแนวทางหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับวันไหนที่มันเข้าเต็มที่นะครับผมก็คิดก็หวังว่าสมาชิก เอฟ ซี คงได้ทุกท่านนะครับ เป็นแนวทางไหนหลุดวันไหนหลุดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ครับมาตามกันต่อนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดกับแนวทางฮานอย ส่วนท่านใดที่ถามเข้ามานะครับรัฐบาลไทยนะครับผมลงคลิปให้แล้วนะครับรัฐบาลไทยลงคลิปให้แล้วให้ตั้งแต่วัน วันที่สิบเท่าไหร่วันที่สิบเจ็ดเนาะ ครับให้ตั้งแต่ หลังออกวันเดียวนะครับแต่ว่าใครหาคลิปไม่เจอนะครับก็พิมพ์คำว่ารัฐบาลไทยนะครับที่อยู่ช่อง YouTube นะครับพิมพ์รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่ออาเหม่งเลขมารวยนะครับแล้วก็กด ค้นหานะครับเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ เลื่อนดูนะครับหาดูคลิปใหม่คลิปของวันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่งสิงหาคม ก็ลงให้แล้วนะครับส่วนเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งรัฐบาลไทยก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็น่าจะตอนตอนเย็นนะครับตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นของวันที่สามสิบเอ็ดของวันนี้แหละนะครับแต่เดี๋ยวตอนเย็นจะผม ลงให้อีกรอบหนึ่งนะครับ กลับมาดูฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้ชุดวิน วันนี้งดปล่อยชุดวินเนาะเพราะชุดวินหลุดนะครับก็ลองเอาตัวจุดเดียวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวใช้วินแต้มรวมนะครับ เลขเด่น คือถ้าว่าถ้าจะเล่นวินนะครับก็เอาเลขในแต่ละแนวทางนะครับไปรวมกันนะครับ เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ศูนย์กับสอง ได้ศูนย์กับสองมันระวังศูนย์สามมาอีกเนาะนะครับระวังศูนย์สาม เดี๋ยวผมก็จับให้อยู่แล้วนะครับ ก็จับให้สี่ชุดนะครับเลขเด่น ก็จะเป็นศูนย์ สาม ศูนย์เจ็ด สองเก้า สองหก สามตัวผมจับให้ที่ สองศูนย์สาม สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ตัวชุดเดียวเลยศูนย์สามเลย แล้วก็เล่นเลขเบิ้ลก็ติดเอาเลขเด่นไปเบิ้ลเนาะแต่รอบของเขาก็ลองดูนะครับศูนย์ศูนย์สองสองหรือจะใช้เลขเด่นแต้มรวมก็ได้ เลขเบิ้ลแต้มรวมก็ได้นะครับ ต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติเลขเด่น ผมให้ที่ห้ากับเจ็ด ก็จะไป สี่ชุดเหมือนกันครับจับไปที่ ห้าสอง ห้าศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ สามตัวผมให้ที่ หนึ่งห้าสอง วิ่งรูดผมเน้นที่เลขห้านะครับ ก็จับชุดเดียวก็คือห้าสอง ครับชุดเดียวห้าสองเนาะ กับต่อที่ vip vip เลขเด่น กับเลขเด่นให้ ห้ากับหนึ่ง ก็จับไปสี่ชุดเหมือนกันนะครับเป็นห้าสี่ ห้าหก หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งหก สามตัวจับไปที่ ห้าหนึ่งสี่ ก็เน้นได้ที่เลขหนึ่งเนาะ ก็เป็นหนึ่งสี่ กับต่อที่แต้มรวม แต้มรวมสามหน่วยนะครับใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจ หรือว่าฮานอยกาชาดเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปใช้ฮานอยพัฒนาหรือฮานอยสามัคคีก็ได้นะครับแต้มรวม ตัวรูดนะครับตัวรูด วันนี้ผมให้รูดที่ ศูนย์กับสาม ส่วนเลขเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ สามสาม ถ้าแนวทางของผมได้ศูนย์กับสามบวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเลขคือเลขสี่ จะนำไปใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับซึ่งเป็นตัวรองนะครับตัวที่ผมเน้นๆให้ก็คือ ศูนย์กับสาม ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่ เลขศูนย์ นะครับเลขศูนย์ ใครชอบเลขสามก็จับที่เลขสามเพราะว่าศูนย์มันติดที่พิเศษเนี่ยศูนย์สามมันมาด้วยกันนะครับเพิ่มมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับศูนย์กับสาม แต่ว่าปกติกับ vip ก็ขอให้เบากันเนาะนะครับให้เบากัน เพราะมันจะไปติด vip อยู่ที่เลขสี่ นะครับ ส่วนปกติไม่มีเลยนะครับปกติก็เบากันไว้นะครับสำหรับแต้มรวม นะครับพอไป เจอที่ vip เลยก็คือเลขสี่ นะครับ ก็มีศูนย์กับสี่นะครับพิเศษศูนย์ vip สี่ ปกติไม่มีนะครับ ก็มีติดศูนย์อยู่ นะครับติดศูนย์ ถ้ามันเข้ามันก็เข้าเลขศูนย์นะครับ ครับต่อที่ ชุดวินนะครับชุดวินก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็พิเศษศูนย์ สอง ปกติห้าเจ็ด vip ห้าหนึ่ง เอาเลขหนึ่งมาตัวเดียว ห้ามีแล้วนะครับอันนี้ก็ศูนย์สาม ก็มีเลขสามเนาะ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ได้หกตัวชุดวิน ก็เอาไปวินได้ทั้งสามน้อยใครจะเอาไปวินพิเศษ ใครจะเอาไปวินกิจกาด้วยก็ได้นะครับสำหรับแต้มชุดวินนะครับแล้วก็แต้มรวมวิ่งลูดนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี นะครับในวันที่ สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ